มาโดน เก็บเงิน เก็บเงินยิ้มลง
สาธิตร้องเพลงนะคะ
ไม่ใช่ตอนดวงใจใจยิ้มไม่ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องชายผมเลยครับ นี่คือสาธิตตายต่ำนะครับ ผู้มากความสามารถนะครับ แต่ตอนนี้ติดหีครับ มื้อนี้ ไหวอยู่มึง ไหวอยู่
ผมมาหีมาหา
<laughs> อ้าว สาธิตไปนั่งน้องละ สุดยอดเลย
ผู้จัดการส่งความบันเทิงนั่งกลางเลยครับ
อ่ะ รามินมาร้องเพลงแน่นอน
อะไรลูก
มี backing track เสียเอาใจได้ใส่มาเจ็บปะ
ไปกับพี่รามินนะคะ
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ซ้อม ผมขอโทษ ทำสาบาน
อาจารย์นะนี่ นั่งแม่งเพื่อให้หัวหมดหรอครับ
อะไรนะ ไม่ชัดพูดใหม่
เห็นเจ้าแบบนี้ บอกคิดว่าเมื่อเจ้า
โอ้ พี่อาร์ตบังอ่ะ
เจ้าสิเว้าคำนี้ เลิกกันสาย
เอากับพี่จอนนี่นะคะ
สิให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บ ให้อ้ายเอาแต่ใส่มาเจ็บ แต่ฮอยแผลเก่าอ้ายก็ยังเย็บยังซ่อมบ่ได้ เห็นว่าอ้ายเบิดปัญญานี้ ก็จั่งแม่นเที่ยวฆ่าเที่ยวตีเที่ยวยองหัวใจ เห็นเป็นตามวนเอาให้ ก็จั่งบ่รู้ บอกคือใส่ใจอ้ายจักเม็ด คนฮักกะฮักหลอกลวงหลอกตาย
เล่น
คนถิ่มกะจั่งถิ่มง่ายถิ่มได้
โอ้ยหล่อจังเลย โอ้ย โอ้ย ทำอะไรอะ
ก็เก็บบินมาบินไป คนตัวเอาส้นตีนบ่เห็นหัวใจ อยากไปใส่ก็เฝ้าไป ให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บ ให้อายเอาแต่ใส่มาเจ็บ แต่ห้อยแผลเก่าไอ้ก็ยังเย็บยังส่องบ่ได้ เห็นว่าอายเบิดปัญญานี้ ก็จังแม่นเที่ยวขาเที่ยวตีเที่ยวยอมหัวใจ เฮ็ดเป็นตามวนเอาให้ ก็สั่งบ่รู้ตนบ่คือใส่ใจอายจากเม็ด ขอบคุณพี่ชายครับ น่ารักมาก
หันหน้ามาหน่อย เอ้า ไอพี่สาวน่ารัก
สิให้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บ ให้อายเอาแต่ใส่มาเจ็บ แต่ห้อยแผลเก่าไอ้ก็ยังเย็บยังสอง
เราอยู่กับน้องพายนะคะ พี่เวียกับพี่ศิลป์นะคะ รอดูเด้อ เจ้าของผลงานเพลงแสดงอาการนะคะ
บ่ได้เป็นหินที่คอยความรู้สึกทุ่มเทใส่ใจลงไปก็ยังบ่ถึง
โอ้ยใครฟังนักร้องมาเลย
ใจ ของเจ้า ก็เศร้าหากัน จากสิจงไว้เฮ็ดหยัง สถานะที่เป็นได้แค่คนขั้นกลางมันเจ็บอีหลี จนต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผลบ่เศร้า ที่ทนอยู่กันย้อนหากเจ้ามันหักคนที่บอกว่าแม่นว่าบ่รู้สึกจนต้องแสดงอาการของหัวใจมันเกิดบานปลายย้อนว่าแผลมันลึก ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าปึกน้ำตามันไหลมาบ่เศร้ามันอดเอาบ่ไหวแล้ว
พิเศษตัวเองแล้วกันนะเพลงนี้ ไม่คิดว่าเพลงที่ตัวเองร้องจะกลายเป็นเพลงที่เปิดทุกวันเลย
บ่ได้เป็นหยังที่บ่มีความรู้สึกเฮ็ดดีน้ำใจลงไปก็ยังบ่ถึงใจของเจ้า จะเศร้าหากันก็บอกแน่จักหน่อยเป็นหยัง สถานะที่เป็นเหลือแค่คนข้างกลางมันเจ็บ
การหง
Happy birthday
ทำอะไรอยู่อะ เตรียมเค้กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าด้านนอกทำไมร้องเพลงเร็วจังเลย ผู้จัดการคนสวยนะคะ
Happy birthday Happy birthday.
อันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการนะคะ
เดี๋ยวให้
อยู่ไหนคะ
พี่ชายสักนิดหนึ่งครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ พี่หงอยู่ไหนอะ
เมื่อนี้นะครับ ขออนุญาตกล่าวจากใจอยู่ที่ใต้บอกเรา
อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมคะ
ดีใจที่แขกผู้เกียรติ
แบบโอ้ยมืดจังเลย
น้องนุ่งไอ้ใต้
ถุงกระดาษใช่ปะ
ที่
น่าจะถุงนี้นะ
มาร่วมงาน
ถุงนี้ใช่ไหมคะพี่หง
วันคล้ายวันเกิดของผม
โอเค
ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผมผมบอกเลยครับว่าผมผ่านเจอเรื่องราวมาเยอะมากมาย
ชึบชึบชึบ
มาปีนี้บอกได้เลยว่า
พี่หงมาแล้วค่ะ
เราเริ่มจะค้นพบความสุขของตนเองแล้วนะครับ
นี่คือเค้กเพื่อนพี่จอนะคะ มานะคะ
ต่อจากนี้ไปกับผมกับความสุขที่ผมมี
ว้ายพี่หง
ผมก็จะพร้อมมอบความสุขให้กับน้องๆทุกๆคน
มาค่ะ
นะครับ ดีใจครับดีใจ
ตอนนี้พี่หงกำลังจุดทูจุด
และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณภรรยาที่น่ารักนะครับเอื้อยจ๋าขอเสียงปรบมือให้จ๋าภรรยาผมนะครับ
จุดที่นั่น นะคะ ตอนนี้พี่มินก็มาช่วยพี่หงคนสวยนะคะ
เมื่อนี้บอกได้เลยว่ามาอยู่ถึงวันนี้ได้ก็เพราะมีภรรยาที่เข้าใจ
นี่
แต่ภรรยาบ่เข้าใจภาษาที่อยู่อะไรแล้ววันนี้เกมกัน
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกมต้องกันมาโดนแล้ว
โอเคเรามี 3 ปอนด์นะคะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณเพิ่นเด้อเท่าของมีหยังสิบอกเจ้าไปหาเจ้าเด้อ ไปหาเจ้านะขอบคุณที่เจ้าเข้าใจข่อยมาทุกๆเรื่องเล่าที่เป็นทุกเรื่องราวของชีวิตจอนนี่มือปราบนะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
คนอะไรก็ไม่รู้อะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ อืมใช่น่ารัก
ขอบคุณ
จริงๆนะ
น้องๆขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้ดีใจที่เดินทางมาถึงวันนี้และต่อจากนี้ไปก็คงจะมีความสุขและก็ยิ่งใหญ่ไปมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเจอปัญหาเจออย่างมาหลายเจอโควิดเจออย่างมาหลายแต่ก็เข้มแข็งขึ้น
อันนี้พี่หงออกไปซื้อเองใช่ไหมคะ มีไฟแช็กไหมคะ
มาจนวันนี้ที่ภรรยาใจร้ายที่จนมาถึงเลี้ยงเป้าวันนี้
เดี๋ยวแกะ พี่เขาออกไป อ้าวเหรอ
สุดท้ายนี้ครับกรรมดีที่ผมสร้าง
กำลัง
คุณงามความดีที่ผมช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะด้วยงานไม่ว่าด้วยการที่จับโจรบำบัดทุกข์บำรุงสุขและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือคนพิการ
เตรียมเซอร์ไพรส์พี่จอนี่นะคะ โอ้พี่มีเป็นคนมีไฟอ่ะ
ซอยเหลือไทยบ้านในเมืองสร้างรอยยิ้มสร้างความให้คนทั้งประเทศ
เป็นคนมีไฟ
วันนี้นะค้รับและบุญญาบารมีที่
โอ
ไฟแรงแล้วนะไม่
แม่ยาหลวงปู่
จริงเปล่า
และ
สักพักก็อ่อนแล้วโห
ที่ปกปักรักษาคุ้ ของผม ขอให้ทุกท่านที่อยู่ใน
แรงแป๊บเดียว
นี้ตลอดจนครอบครัว จงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับ จากใจจอนนี่มือปราบครับ Happy birthday to you
ค่ะตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าพวกเราทำอะไรอยู่ เตรียมตัวค่ะ
ลูกสาวพ่อ
แต่ละว่าเป็นไอ้นั้นสิทนอยู่ได้จังไดน้องไม่พอชีวิตจะเฮ็ดเลยกับคนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว สิได้มีแนวจังแต่ก็เสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยาก แต่น้องมันแค่น้องให้โซมันบ่ดีแต่ตื่นมาพี่